สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE ครับอยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลที่น่าเชียร์3ช่วงเวลา INSIDE มาฝากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ตามลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้เลยนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ INSIDE ช่วงแรกครับผมเลือกเอาเกมเวลา 5 โมงเย็นเลยครับฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติก่อนลุยบอลโลกนะครับแคเมรูนจะเจอกับปานามาครับเกมนี้เล่นที่อาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แคเมรูนเตรียมลุยฟุตบอลโลกนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเสมอจาเมกามา 1-1 ตัวหลักๆก็มีฟรองก์อองกิซ่าจากนาโปลีนะครับแนวรุกคาเอกัมบี้จากลียงครับกองหน้าก็มีทั้งเอริกมักซิมชูโปโมติงจากบาเยิร์นแล้วก็ตัวเก๋าอย่างแวงซองอาบูบาก้าครับในขณะที่ปานามาอกหักไม่ได้ไปบอลโลกนะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอกับเวเนซุเอลามา 2-2 ครับคู่กองหน้าเป็นโคเซ่หลุยโรดิเกสแล้วก็เล่นกับโคเซ่ฟาคาโก้นะครับทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเขายกให้แคเมรูนเป็นต่อแน่ครับคือผมดูแล้วเนี่ยความเข้มข้นแคเมรูนมีมากเลยครับยิ่งเล่นในกาตาร์เกมนี้ก็เล่นใน UAE อุ่นเครื่องสภาพอากาศก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองเลยครับผมว่าวัดใจแคเมรูนครับเกมแบบนี้จะเบียดชนะปานามาได้ไม่ยากเชียร์ไปที่แคเมรูนนะครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่2ครับของค่ำคืนวันศุกร์ครับผมเลือกเอาเกมเวลา 4 ทุ่มนะครับในฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติครับเบลเยียมจะเจอกับอียิปต์นะครับเกมนี้เล่นกันที่ประเทศคูเวตประเทศสนามกลางนะครับเบลเยียมเตรียมลุยฟุตบอลโลกครับเล่นล่าสุดคือเนชั่นลีกบุกแพ้ฮอลแลนด์มา 0-1 โรเบโตมาร์ติเนสเตรียมส่งดาวดังนะครับทั้งอักเซลวิเซลเควินเดอบรอยเอดันอาซาครับพวกเลนโดทอสซามิชชี่บัตชวยยี่พร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่อียิปต์อกหักไม่ได้ไปบอลโลกนะครับไปเพย์ออฟแพ้ทางด้านของเซเนกัลครับแต่ว่าชุดนี้ก็ยังมีดาวดังอย่างโมเมดเอลเนนี่จากอาร์เซนอลโมซาลาจากลิเวอร์พูลนะครับเทรเซเก้ครับอดีตดาวเตะของแอสตันวิลล่าก็พร้อมลงเล่นนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือปี 2018 ในเกมอุ่นเครื่องเบลเยียมถล่ม 3-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เบลเยียมเป็นต่อเยอะมากนะครับผมดูแล้วเนี่ยเอาง่ายๆเบลเยียมอาจจะดูเหนือกว่าก็จริงครับแต่ว่า1เล่นสนามกลางที่คูเวตแล้วก็เบลเยียมต้องระวังปัญหาการบาดเจ็บเพราะบอลโลกจะเริ่มไม่ถึงสัปดาห์ครับในขณะที่อียิปต์ก็ต้องพยายามแก้ตัวเล่นได้เต็มที่กว่าครับเกมแบบนี้วัดใจอียิปต์ดีกว่าครับผมว่ามีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวได้เฮอยู่ดีเชียร์ไปที่อียิปต์นะครับ มาถึง INSIDE ช่วงสุดท้ายครับของค่ำคืนวันศุกร์ครับผมเลือกเกมที่มีความหมายหน่อยก็แล้วกันครับไปที่เวลาตี 3ตรงฟุตบอลลีกวันของอังกฤษพอร์ตสมัธจะเปิดบ้านเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับทั้ง2ทีมมี 28 คะแนนเท่ากันเป๊ะนะครับพอร์ตสมัธเกมล่าสุดบุกเสมอมอร์แคมป์มา 1-1 ครับคู่กองหน้าจะเป็นคอลบิชอปเล่นกับเดนสคาเลตในขณะที่ดาร์บี้ ก็ 28 แต้มครับ เกมล่าสุดในลีกบุกถล่ม MK ดอน 3-1 นะครับ ล่าสุดลงเล่นใน FA ครับ รอบแรกนัด replay ก็เปิดบ้านถล่มทอคี 5-0 นะครับ คอนเนอร์ฮูริฮาน แม็กซ์เบิร์ด แล้วก็เจมส์คอลลินนะครับ เป็น 3 แนวรุก เจอผลล่าสุดย้อนไป 11 ฤดูกาลที่แล้วดาร์บี้เอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้พอร์ตสมัธเป็นต่อเล็กน้อยเพราะเล่นในบ้านนะครับจะว่าไปฟอร์มช่วงหลังพอๆกันนะครับไม่แพ้ใน 4 นัดหลังสุดในลีกเท่ากันครับแต่ผมมองว่าเกรดบอลดาร์บี้ก็ไม่เป็นรองครับโอกาสออกเสมอได้สูงครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมเชียร์ไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและเหมือนเดิมนะครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามครับไปกับ Line @IFM777 ก็ฝากไว้ด้วยครับไปร่วมสนุกแล้วก็สมัครสมาชิกได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังฟุตบอลโลกกำลังจะมาแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ